ขณะนี้เราก็มาถึงตลาดนัด บ้านวังชนางแล้วนะครับ ซึ่งอยู่ตำบลท้ายดงอำเภอบางโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งสถานที่อยู่ที่ในวัดพระดุงราชนะครับ ตลาดแห่งนี้นะครับมีทุกวันพุธนะครับ ก็มี แม่ค้าซึ่งอยู่ในชุมชนเข้ามาขายที่นี่มากมายนะครับ
ช่วงนี้เศรษฐกิจรายได้แย่มากเลยนะคะ ถ้าเกิดเหมืองปิดนี่เราจะทำยังไง เพราะรายได้ของเราตกต่ำช่วงก่อนๆที่เหมืองเปิดรายได้เราก็มีดีขึ้นค่ะ รายได้วันประมาณ สองพัน เดี๋ยวนี้รายได้เราแย่ เหลือประมาณ ห้า หก หรือ เจ็ด แปดร้อย ถ้าเกิดเหมืองปิดจะทำยังไงกันด
ช่วงีนี้ค้าขายก็เงียบลงค่ะ ตั้งแต่มีผลกระทบจากเหมืองปิดอะค่ะ
ใช่ต่อ
รายได้ต่อวันประมาณ สองพันห้าร้อย ค่ะ ตอนนี้เหลือประมาณ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทค่ะ ต่อวัน
ค้าขายช่วงนี้ไม่ค่อยดีจ้ะ
เมื่อก่อนรายได้เท่าไหร่
พันกว่าบาท
เดี๋ยวนี้ล่ะครับ
พัน เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้จ้ะ มันก็ได้ลดลงมาเยอะเลย พอรู้ว่าความเหมืองทองจะปิดนี่พวกน้องก็ทำอยู่ที่นั่นด้วยอย่างเงี้ยก็เดือดร้อนในภายครอบครัวด้วย
รายได้น้อยลงแล้วหนูครอบครัวหนูก็เป็นครอบครัวที่ใหญ่มีสมาชิกถึงเก้าคน ถ้าเกิดเหมืองปิดจริงๆก็ลำบากเพราะพี่ชายก็ทำงานอยู่ด้วยอะค่ะ ก็หลายอย่างเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องเรียนเรื่องกินการอยู่เป็นอยู่ทุกอย่างอะค่ะลำบากไปหมดเลยช่วงนี้ค่ะ ต้องขยับขยายถ้าเกิดเหมืองปิดจริงต้องขยับขยายอะค่ะ ไม่ได้อยู่กับแม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย ต้องไปทำงานกรุงเทพที่ไหนก็ยังไม่รู้
ที่ไปตรวจสารจริงๆเขาว่ากลุ่มหมูที่ที่หมายขายของมันไม่มีสารพิษ เพราะว่าเขาเอาผักไปแล้วอะไรแล้วก็ไม่มีสารพิษนะคะ ไม่กระทบกับกลุ่มบ้านเรา
ให้ท่านนายกพิจารณาใหม่ค่ะว่าผลกระทบจริงๆแล้วเป็นเพราะว่าสารหรือว่าเป็นผลกระทบจากเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้นายกพิจารณาใหม่ลองคิดดูให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจอะไร ลงไปจ้ะ